สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็จะมาพูดถึงหัวข้อประเภทของระบบนิเวศนะคะสำหรับระบบนิเวศในชั้นม สี่ เนี่ยเราจะเรียนการแบ่งประเภทออกเป็นทั้งหมดสองเกณฑ์นะคะเกณฑ์แรกก็คือตามการถ่ายทอดสารและพลังงานแล้วก็เกณฑ์ที่สองก็คือตามแหล่งที่อยู่ปกติในชั้นม สาม เนี่ยเราจะแบ่งตามแหล่งที่อยู่ก็คือบนบกกับในน้ำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ครูขอพูดถึงในหัวข้อแรกก่อนก็คือประเภทของระบบนิเวศ แบ่งตามการถ่ายทอดสารและพลังงานเราจะแบ่งได้ทั้งหมดออกสามประเภทนะคะนักเรียน ระบบนิเวศประเภทแรกก็คือระบบนิเวศอิสระหรือว่า isolate ecosystem นะคะระบบนิเวศนี้เนี่ยไม่แบบนี้นะคะไม่มีอยู่จริงในธรรมชาติแล้วก็มนุษย์ไม่สามารถสร้างหรือว่าจำลองขึ้นได้ด้วยเป็นระบบนิเวศที่ ตั้งขึ้นมาตามทฤษฎีเท่านั้นนะคะไม่มีการถ่ายทอดสารแล้วก็ไม่มีการถ่ายทอดพลังงานซึ่งไม่มีอยู่จริงนะคะในระบบนิเวศของเราต่อไปนะคะประเภทที่สองก็คือระบบนิเวศปิด closed ecosystem นะคะอันนี้เนี่ยจะมีการถ่ายทอดถ่ายทอดพลังงานแต่ไม่มีการถ่ายทอดสารกับสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะนักเรียนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะระบบนิเวศที่แบบเออมีการถ่ายทอดสารคืออะไรแล้วมีการถ่ายทอดพลังงานคืออะไรเอ่อครูยกตัวอย่างเช่นตู้ปลาอย่างเงี้ยเป็นระบบเป็นแบบปิดถูกไหมคะตู้ปลาปิดอ่ะตู้ปลาเนี่ยก็คือมีการถ่ายทอดพลังงานยังไงระหว่างข้างในตู้ปลากับข้างนอกตู้ปลานักเรียนว่ามีการถ่ายทอดความร้อนอุณหภูมิกันไหมคะมีอยู่แล้วถูกไหมคะอ่าก็คือนอกตู้ปลากับในตู้ปลาเนี่ยอาจจะมีการถ่ายเทความร้อนกันอย่างเงี้ยก็คือเป็นพลังงานเป็นการถ่ายทอดพลังงานแต่อาจจะไม่มีการถ่ายทอดสารเช่นน้ำเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการระเหยออกมาเพราะว่าเป็นระบบนิเวศปิดนะคะระบบนิเวศแบบนี้เนี่ยไม่มีอยู่จริงในธรรมชาตินะคะนักเรียนแต่ว่ามนุษย์สามารถจำลองหรือว่าสร้างขึ้นได้อย่างเช่นตู้ปลาเป็นต้นนะคะต่อไปประเภทที่สามก็คือระบบนิเวศเปิด Open Ecosystem นะคะอันนี้มีทั้งการถ่ายทอดสารแล้วก็มีทั้งการถ่ายทอดพลังงานด้วยเป็นระบบนิเวศที่เราจะเจอเยอะๆมากๆเลยในธรรมชาติคือเป็นแบบนี้อยู่แล้วอย่างเช่นระบบนิเวศบ่อน้ำระบบนิเวศป่าไม้ระบบนิเวศป่าชายเลนก็คือในธรรมชาติทั้งหลายทั้งแหล่มันมีการถ่ายทอดทั้งพลังงานแล้วก็สารกับสิ่งแวดล้อมภายนอกอยู่แล้วนะคะทีนี้เผื่อนักเรียนจะไปเจอคำหนึ่งก็คือคำว่าระบบนิเวศไม่สมบูรณ์นะคะอันนี้ครูให้ความรู้เพิ่มเติมไว้ระบบเมื่อไหร่ที่เราจะเรียกระบบนิเวศหนึ่งหนึ่งว่าเป็นระบบนิเวศไม่สมบูรณ์ก็คือระบบนิเวศนั้นเนี่ยเขามีองค์ประกอบไม่ครบนักเรียนจำได้ไหมคะองค์ประกอบในระบบนิเวศมีอะไรบ้างก็จะมีอะไบโอติกกับไบโอติกก็คือสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตถูกไหมคะก็คืออย่างถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยเราก็แบ่งเป็นผู้ผลิตผู้บริโภคผู้ย่อยสลายอ่าระบบนิเวศไม่สมบูรณ์ก็คือระบบนิเวศที่ขาดองค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งไปอะไรแบบนี้ยกตัวอย่างเช่นทะเลลึกในทะเลที่ลึกมากๆหรือว่า abyssal ecosystem เนี่ยคือพอลึกมากๆหลายๆพันเมตรเนี่ยแสงก็จะส่องลงไปไม่ถึงถูกไหมคะพอแสงส่องไปไม่ถึงปุ๊บตัว พืชเนี่ยพืชน้ำเนี่ยก็จะไม่สามารถสร้างอาหารหรือว่าสังเคราะห์ด้วยแสงได้ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีไม่มีผู้ผลิตไม่มีสิ่งมีชีวิตประเภทผู้ผลิตอยู่ที่ใต้ทะเลลึกอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกมีองค์ประกอบไม่ครบหรือเราเรียกว่าระบบนิเวศไม่สมบูรณ์นะคะนักเรียนอ่านักเรียนก็ลองไปทบทวนเพราะว่า ตัวประเภทระบบนิเวศแบบนี้เนี่ยเรายังไม่เคยเรียนมาก่อนนะคะนักเรียนก็เดี๋ยวตัวคลิปคลิปหน้าจะเป็นการแบ่งระบบนิเวศตามแหล่งที่อยู่ก็ค่อนข้างจะมีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ